สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการลั่นกลองรบประจำวันศุกร์ที่ 23 สิงหาคม 2556 กับหญิงอรุโณทัยศิริบุตรค่ะ แน่นอนนะคะว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสิ่งที่หลายคนโดยเฉพาะคอการเมืองติดตามกันมากที่สุด นั่นก็คือลีลาของพรรคประชาธิปัตย์ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร เพื่อที่จะพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี 2557 ค่ะและแน่นอนนะคะว่าพฤติกรรมที่แสดงออกมาในวันแรกของการประชุมร่วมรัฐสภานั้น วันต่อมาหน้าสื่อได้มีการพาดหัวข้อข่าวเป็นภาษาเดียวกันว่าสิ่งที่ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันค่ะว่าหัวข้อข่าวนั้นส่วนมากแล้วเขาพาดข่าวรายละเอียดอะไร นอกจากนี้ก็ยังมีความคืบหน้าหลังจากนั้นนะคะที่ผู้ใหญ่ในบ้านเมือง ซึ่งท่านเป็นถึงอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นั่นก็คืออาจารย์ชาญวิทย์เกษตรศิริที่ได้มีการโพสต์ข้อความซึ่งเป็นจดหมายเปิดผนึกถึงนายชวนหลีกภัยที่เป็นถึงอดีตนายกรัฐมนตรีแล้วก็ผู้ใหญ่ในพรรคประชาธิปัตย์ให้เข้าใจถึงคำว่าประชาธิปไตยและอนาธิปไตยรวมไปถึงความเคลื่อนไหวต่างๆที่พี่หมูได้พูดค้างไว้ตั้งแต่เมื่อวานวันนี้มีความคืบหน้าด้วยรวมไปถึงพันธมิตรและประชาธิปัตย์ด้วยนะคะวันนี้ทั้งหมดเราจะพูดคุยกับพี่หมูพรศักดิ์ศรีละมุนค่ะสวัสดีค่ะพี่หมูคะ
สวัสดีครับน้องหญิงครับสวัสดีครับท่านที่เคารพครับ
ค่ะ สภา <laughs> เห็นหน้าใครทุกคนต้องพูดคำนี้ประชาชนนี่บ่นกันมากนะคะพี่หมูบรรยากาศสภาบอกตอนนี้เป็นยังไงบ้างสสฆ่ากันตายหรือยังหลังจากที่วันแรกเปิดสภาไปสภาป่วนวินาศสันตโลถึงขั้นจะต้องมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะว่าขุนค้อนได้มีการเคาะค้อนถึง3ครั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภาเข้ามาระงับเหตุการณ์แต่เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดนี้แต่สิ่งหนึ่งที่มีความคืบหน้านั่นก็คือหลายคนบอกว่าเอ๊ะพี่หมูบอกว่าเริ่มมีการจัดกันเป็นกลุ่มก้อนของประชาธิปัตย์ที่พูดว่าเอ๊ะจะหาหัวหน้าพรรคใหม่ดีไหมอะไรยังไงหลายคนสงสัยตอนนี้ไปถึงไหนแล้วคะ
คือเรียนนังหญิงแล้วก็ท่านที่เคารพนะฮะ
ค่ะ
เงินสัปดาห์ที่แล้วในวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยผมพูดไม่หมด คือด้วยความเกรงใจเพราะมีมารยาท
ค่ะ
ในการที่จะพูดถึงประชาธิปัตย์ ก็เหมือนเดี๋ยวก็หาผมไปยุแยงทะแคงรั่วในพรรคประชาธิปัตย์เขาอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวมันพวกจะหาว่าเรา <laughs> หูตึงอีก <laughs> เป็นพวกหูตึง <laughs> ก็เลยไม่อยากจะไปแกว่งเท้าไปหาเสี้ยนมากกับพวกเนี้ย
เดี๋ยวจะหาว่าเป็นคนแก่หูตึง
คุณแก่หูตึงมาเลยแต่ผมจริงๆยังไม่ได้แก่นะ
ค่ะ
<coughs> ก็คือว่า อย่างนี้นักหญิงที่ผมพูดท่านที่เคารพถ้าตามอยู่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ผมก็จะพูดว่ามีการพูดคุยนัดทานข้าวกันที่กลางกรุงเทพมหานครนะฮะเมื่อสัปดาห์ที่ก่อนนู้นนะฮะ
ค่ะ
ก็ยังผมพูดยังไม่ทันหมดนะฮะก็คือรักษา มิตรภาพไว้หน่อยไม่อยากจะพูดต่อความยาวขวางความยืดเขาก็และพอสัก2
ค่ะ
วันเขาก็มาพูดต่อว่าเขาก็ได้ไปกินข้าวจริงๆก็มีพวกนิพิษบ้างอะไรต่างๆเนี่ยคือให้ไปคุยกับพวกพันธมิตรว่างั้นเถอะนะฮะแต่นอกเหนือจากวงตรงนั้นเขาก็พูดไม่หมดอีกก็ผมก็พูดไปแล้วนะครับว่ามีใครไปกินข้าวบ้างแล้วก็พอคุยเสร็จปุ๊บเขาก็แยกย้ายไปก็มันจะมีกลุ่มก้อนกลุ่มอื่นก็เข้ามาเสริมคุยกันต่อ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็นิพิษก็คุยไอ้นิพิษเนี่ย <coughs> ก็พี่น้องจังหวัดพัทลุงก็คงจะทราบดีนะฮะเป็นบุคคลเกียรติยศของคนพัทลุงครับ
ค่ะ
นะฮะพรรคประชาธิปัตย์
เป็นทนายความของ
ของไอ้เอกยุทธ์อัญชันบุตรเขาแล้วก็สมีคำ <laughs> แล้ว
เป็นของเป็นทนายความของคันชิต
ไอ้คันที่ด้วยไอ้คนที่มันดีๆนะนะคือท่านลูกความของไอ้นิพิษดีๆเนี่ยแต่ละคนแต่ละร่างเนี่ยก็ได้เห็นอยู่
ค่ะ
ผมเองผมก็ไม่ได้แปลกใจนะว่าคนถอยเถื่อนถุนเนี่ยเสียดายมันเกิดมา
ค่ะ
จริงๆนะน้องหญิงมาหายใจร่วมโลกกันนะฮะในเวลาที่ไล่เลี่ยกันไม่นานนักเนี่ย
ค่ะ
มันก็ไปคุยกัน อยากจะให้ <coughs> ร่วมมือจับไม้ร่วมมือกันล้มรัฐบาลเอากันตรงๆนะฮะไม่มีอะไรอ้อมค้อมก็คือว่าครั้งนี้เขาเดิมพันเขาก็พูดง่ายๆเขาเทหน้าตักหมดแล้วล่ะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
เขาก็ตั้งคำถามผมว่า หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ณปัจจุบันเนี่ยฮะควบคุมลูกพรรคไม่อยู่ใช่ไหม
อืม
ผมว่าไม่ใช่นะฮะ
เพราะ
เขาไม่ได้คุมเขาขยิบตาก็สั่งให้ทำงานในสภาให้เถื่อนไว้ให้ถอยไว้
อ๋อ อ๋อ
ก็หนังสือพิมพ์ทุกฉบับบังเอิญผมว่าบ้านเมืองนี่โชคดีอยู่หน่อยนึงนะฮะ
ค่ะ
ที่มันมีข่าวไซบีเรีย ซีเรีย และก็อียิปต์นะฮะซีเรียนี่ก็คืออะไรนะ
อียิปต์ ค่ะ
ที่ยิงแก๊สพิษนะฮะ
แก๊สพิษใส่ประชาชน
แล้วก็ อียิปต์ก็มีการ
สลายการชุมนุม
สลายการชุมนุมก็เป็นก็เรียกกะลียุคเล็กๆกันฮะก็ไม่เล็กอ่ะก็คนก็ตาย
ค่ะ จะพันแล้วค่ะ
ก็เยอะทีเดียวนะครับก็มันลักษณะก็คืออภิสิทธิ์โมเดลไงงั้นแหละ
ค่ะ อืม
ผมก็เลยคิดอยู่ว่าในความโชคดีว่าข่าวมันกลบไปเยอะนะครับความถอยความเถื่อนในสภาก็น้องหญิงก็เห็น
ค่ะ โห พาดหัวว่าสภาอัปยศเลยนะคะพี่หมู
คือ อปยศคือทุกฉบับ
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือว่ามันไม่ได้ พาดหัวเฉพาะในประเทศ นะบ้านใกล้เรือนเคียงเขมรลาวพม่ายวนนะฮะฟิลิปปินส์มาเลเซียสิงคโปร์ไปหมดแล้วก็หนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ระดับโลกอย่างไทม์หรือพวกไอ
อืม ค่ะ
อัลจาซีราพวกนี้นะฮะเขาก็ออกขยับขยายกระจายข่าวประเทศไทยดังทะลุเป้า
ค่ะ ควรดังไหม
คือที่จริงเนี่ยเขาต้องการให้ประเทศไทยเป็นที่รู้จัก
ค่ะ
ในระดับหนึ่ง
ค่ะ
กลายเป็นทะลุเป้าทะลุเป้าก็คือคนรู้จักทั้งโลก
แซงเกาหลีด้วยไหมคะ
แซงเกาหลีใต้แซงไทเปไปแล้ว
ค่ะ
นะฮะไต้หวัน นะครับก็คือว่าเขาบอกว่าไปเหยียบเท้าไปเหยียบ
ไปเหยียบตาปลา
ปลากัน ผมบอกเว้ยดีนะพวกนี้ไม่ได้ไปเหยียบหาง <laughs> น้องหญิงไม่ได้ไปเหยียบหาง
สงสารเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะแต่ว่าเมื่อวานนี้เห็นรู้สึกว่าจะไปแจ้งความไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วที่ถูกทำร้ายร่างกาย
คือคาดการณ์ขั้นระดับเล็กๆนะฮะคือตำรวจสภากับตำรวจของกรมตำรวจมันจะแยกกันนะฮะแต่เขาเรียกว่าตำรวจสภาก็คือว่าเขาเป็นข้าราชการประจำรัฐสภากินเงินเดือนของสภา
ค่ะ ค่ะ อืม
คือตำรวจพวกนี้เขาจะคล้ายๆข้าราชการประจำคล้ายๆกึ่งพลเรือนแต่ว่าเป็นตำรวจสภาก็มีดาวมียศมีมงกุฎครอบดาวก็แต่งตัว
ค่ะ
ลักษณะเหมือนตำรวจแต่ว่าหน้าหมวกเนี่ยจะไม่เหมือน
ค่ะเหมือนตำรวจทั่วไป อืม
นะฮะแล้วก็ ถ้าว่าเปรียบเทียบตำแหน่งแห่งหนแล้วคือทางตำรวจรัฐสภาเนี่ยเขาจะเป็นตำรวจลักษณะเขาเรียกเป็นซี
ค่ะ
นะฮะเป็นผู้ชำนาญการหนึ่ง
ข้าราชการ C1 C2 C3 ไล่ไปค่ะ
นั่นคล้ายๆอย่างนั้นนะฮะแต่ก็เขามีดาวเขาสวยแต่งตัวโก้โก้แหละ
ค่ะ
เด็กที่มันถูกกระทำเนี่ยนะฮะก็คือ อย่าไปเอ่ยชื่อไอ้สสอุทัยธานีเลยนะ
ค่ะ
คือมันถูกสะทุนจริงๆน้องหญิง
ค่ะ
คือไม่รู้มันสำรอกความชั่วร้ายมาได้ยังไงเขาก็ถามโอ้โหหัวหอกหัวดำตั้งแต่ชวนหลีกภัยนะฮะคุณบัญญัติบรรทัดฐานหรือใครต่อใครอาจารย์ไตรรงค์สุวรรณคีรีนั่งอยู่ที่นั่น ไม่เห็นใครทักใครท้วงหรือประชาธิปัตย์เองเนี่ยมันคำราบลูกพรรคกันมาอยู่
ค่ะ
ผมบอกไม่ใช่นะฮะพวกนี้มันขยิบตาให้ทำ
อืม
ก็ว่าตรงๆอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ก็ ผมเองผมก็พยายาม สดับดับฟัง คือเขาคงเจ็บปวดว่าผมเอาข่าวมาพูดวนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า
ค่ะ
คือหนึ่งคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หรือคุณสุรินทร์พิศสุวรรณ จะมานั่งเป็นหัวหน้าพรรคแทน
ค่ะ
นะฮะแต่ที่จริงก็คุยกันนอกรอบมากกว่าตรงนั้นก็คือว่า พันธมิตรเนี่ยเขาขอให้สสประชาธิปัตย์ลาออกมาเดินสู้กันข้างถนน
ลาออก กับประชาชน
นะฮะกับประชาชน
ค่ะ
กันอย่างนั้นนะฮะ
เพื่อแสดงความจริงใจ
ความจริงใจผมบอกอ่ะก็ตั้งคำถามพวกนี้ก็ตั้งถามอ่ะและสิ่งที่ผ่านมาก็คือคุณยึดหลักในระบบรัฐสภา
อืม
ไอ้พวกนี้ก็กลืนน้ำลายตัวเอง
ค่ะ
ที่จริงไม่กลืนน้ำลายนะคือกลืนเสลดที่ถมลงไปแล้วบนพื้นดินกลายเป็นสวะแล้วนะฮะกลืนขึ้นมา ด้วยตัวเองอีกรอบหนึ่งนะใช้ลิ้นเลียจากพื้นดินมาอีกรอบหนึ่งลักษณะอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะ ผมก็เลยตั้งคำถามพวกนี้ไม่กล้าลาออกเด็ดขาดหัวเด็ดตีนขาดยังไงก็ไม่กล้าลาออกนะหญิงยืนยันได้ไม่กล้าเด็ดขาด
เมื่อวานนี้นายสุเทพออกมาพูดแล้วนะคะพี่หมูบอกว่าถ้าสมมุติจนถึงที่สุดคือตอนนี้คือพยายามอธิบายเหตุผลบอกว่าในสภายังไงก็ต้องมีพวกตนอยู่จำเป็นที่จะต้องต่อสู้ในสภาเพราะถ้าสมมุติพวกตนไม่อยู่ กฎหมายต่างๆมันจะผ่านสภาไปง่ายดายแต่ว่าถ้าถึงที่สุดละ
อืม
เอาไม่อยู่จริงๆ
อืม
ก็ไม่เสียดายในส่วนของตำแหน่งเพราะอยู่มา64ปีแล้วไม่ได้กังวลในเรื่องของคดีความแล้วก็จะไม่หนีไปอยู่ดูไบด้วย
64 ปี อืม อ๋อที่สุดคืออะไร อยู่มา64 ปีแล้ว
64 ปีไม่กังวลเรื่องคดีความ
แล้วก็ได้เมียจากสภาไปก็หลายคนแล้ว <laughs> ใช่ไหมไม่สนใจเรื่องคดีความเพราะยังไงมึงถูกติดคุกประหารชีวิตแน่ๆอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ไม่หนีไปดูไบเนี่ย ก็ต้องเอาคำพูดของจตุพร
ค่ะ
น้องก็พูดไว้นอกจากดูไบแล้วมึงไม่หนีไปประเทศอื่นนะใช่ไหมเขมรยวนลาวอะไรต่างๆเหล่านี้หรือเปล่าก็คือพวกนี้มันก็ดิ้นวลีคำไปได้เรื่อยอ่ะ
ค่ะ
คือแน่นอนไม่ไปดูไบอ่ะ
อืม
แต่อาจจะไปนอนอยู่แถวอังกฤษเพราะบ้านมันอยู่อังกฤษนะ
อ๋อเหรอ
เนี่ยบ้านมันอยู่อังกฤษพวกนี้
เอามีสัญชาติด้วยเหรอคะไม่มีแต่ไปสร้าง
ไม่ บ้านไปสร้างคู่ข้างบ้านในที่นิวคาสเซิลกับที่อังกฤษนะฮะ
อืม
ก็มีพวกข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของเมืองไทยไปสร้างบ้านที่อังกฤษเยอะ นะฮะไปสร้างมาเยอะมากแล้วพวกนี้ก็หลบลี้หนีภัยได้
อืม
คือเอาง่ายๆ คือถ้าว่ามันไม่เตรียมหนีทีไล่นะฮะถ้ามันไม่กลัวตายขาสั่นเนี่ยนะนั่นเองไอ้มาร์คอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไอ้มาร์คมึงเนี่ยนะ จำว่า มึงต้องลาเขาเรียกถอนสัญชาติอังกฤษ
อืม
นานแล้วเอากันว่าพี่น้องก็คงจะเห็นเป็นคำตอบอยู่แล้ว
ค่ะ
คือถ้าคนเราถ้าพร้อมจะสู้จริงนะ
ค่ะ
ยืนมุมเดียวไปเลยมุมแดงหรือมุมน้ำเงินว่าไปไม่ต้องเป็นกรรมการใช่ไหมก็คือว่ามันต้องถอนสัญชาติตัวเองที่เป็นสัญชาติอังกฤษ
ค่ะ เพราะถือสองสัญชาติก็คืออังกฤษแล้วก็ไทย
เพราะว่าถ้าถึงจุดหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันก็ขอตัวสัญชาติอังกฤษไปนั่นได้มันก็ด
ไปอยู่ที่นู่นิ้ได้
นได้
ค่ะ
ขอลี้ภัยไปอังกฤษได้ ถูกไหมเพราะก็เป็นสัญชาติอังกฤษเนี่ยนี่ไงเพราะพวกนี้มันก็เห็นกันอยู่อ่ะ
อืม
ทีนี้เราเองถ้าเราพูดมากไป ก็มันก็เจ็บปวด
ค่ะ
ผมก็เลยต้องตั้งคำถามไปถึงพี่น้องเพื่อนพ้องในพันธมิตรผมก็ถามว่าสิ่งที่คุณมาจะร่วมมือจับไม้จับมือกอดคอกอดเอวกับอภิสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งเนี่ยผมถามพวกคุณโง่ไม่พอถามจริงโง่กันยังไม่พออยู่เนี่ย
เห็นบอกวันนี้ 2 ทุ่มทั้งสนธิแล้วก็พลตรีจำลองจะมีการพูดในรายการ แล้วก็จะบอกว่าจุดเริ่มต้นจุดเปลี่ยนแล้วก็อนาคตข้างหน้าจะ
คือเที่ยวที่แล้วผมพูดให้พี่น้องประชาชนหมุนโทรทัศน์ไปดูทีเที่ยวนี้อย่าหมุนไปเลยครับ <laughs> ไม่มีอะไรใหม่เลย เราสาเฝ้ามองมันต้องมีไฮไลท์พิเศษนะระดับสนธิออกมาไอ้บ้านี่คิดดูนะน้องหญิงใช่ไหมโกงเงินประชาชนขึ้นศาลมันก็รับกลางศาลนะว่ามันโกง
ค่ะ ค่ะ
ติดคุก80 กว่าปีนะฮะเอาเงินหนีกันไปสร้างโรงแรมที่คุนหมิงแถวจีนเนี่ยนะ
ที่จีนค่ะ
เยอะแยะมันเป็นปลาเลอเกวียนเหมือนเป็นก็คนเหนือก็เรียกปลาลับปะเต๋อ <laughs> ง่ายอย่างงี้นั่นเอง
อลังการ
อลังการงานสร้างละว่าง่ายๆผมก็เลยถามว่าพันธมิตรเนี่ยนะพี่น้องครับพี่น้องยังโง่ไม่พออีกเหรอที่จะให้สนธิมันหลอกเช้าหลอกเย็นขนาดเอาง่ายๆนะน้องหญิงมันรีดทาเล่นพี่น้องประชาชนคนเสื้อเหลืองด้วยกันเนี่ยพวกนั้นนะ
ค่ะ
มันอิ่มหมีบินเป็นสุขโอ้โหพนักงานน้องๆนุ่งๆที่อยู่ใน ASTV เวลานี้จะตายแหล่ไม่ตายแหล่เนี่ยนะ
ค่ะ
เงินเดือนก็เบิกไม่ได้ผู้จัดการใช่ไหมแต่พวกมันเสวยสุขนะทั้งครอบครัวทั้งสนธิลิ้มทั้งจำลองนะจำลองคงไม่เป็นไรนะให้ทัก100
ค่ะ
บาท200 บาทแกเขาอยู่ได้ไม่มีปัญหาใช่ไหมแต่ว่าที่ดินเนี่ยจำลองต้องการจากให้เป็นแลนด์แบงค์มีที่ดินแถวนู้นมันที่เขาขับลงขับไล่ด่ากันอยู่นั่นนะนี่คือจำลองศรีเมืองไงใช่ไหม ไอ้สนธิเนี่ยเอาง่ายๆอย่างที่ผมบอกก็คือ SMS ทุกค่ายนะของ
ค่ะ
ความจริงวันนี้ของทีมงานเสื้อแดงกันเนี่ยนะฮะเลสคอส10หรือว่าของพวกเราเลยทั้งหมดเนี่ย <coughs> เดือนละ29 บาท นึกออกไหมเพื่อรับข่าวสารของพี่น้องเสื้อแดงพันธมิตรแต่พันธมิตรมัน240
อ่า โอ้ต่อเดือน
ต่อเดือนน่ะพี่น้องพันธมิตรก็ทราบกันอยู่แล้วทำไมมันของมันแพงกว่าคนอื่นเพื่อน
อืม
ใช่ไหมมันบอก
ข่าวดีกว่าเหรอ
ไม่ฮะมันบอกกันจอดำแต่ในขณะที่มันหลอกต้มเงินของคนไปเนี่ยเท่าไหร่นอกเหนือจากพี่น้องพันธมิตรเนี่ยที่สำคัญพี่น้องพันธมิตรเนี่ยผมบอกว่าไม่ควรจะมาหลอกเขาเพราะเขาต่ำเตี้ยและรายได้เขาก็น้อยเพื่อนร่วมรบมิตรร่วมคิดนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าคุณควรไปหลอกนู่นพวกเงินพวกดาราพวกจอจอใช่ไหม
ค่ะ
ท่านพวกท่านผู้หญิงพวกธนาคารพวกออมสินอะไรต่างๆไปหลอกไปต้มกันเลยไม่ได้ว่า
ค่ะ
นะฮะแต่นี่มาหลอกกินเลือดกินเนื้อแม้กระทั่งไอ้ SMS ต่อเดือนรายเดือนน่ะข่าวประจำเดือนน่ะในเครื่องไอ้โทรศัพท์มือถือเนี่ยนะฮะของ